สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมปลายเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอาของฟรีประมาณเป็นชุดอะนะ เป็นชุดนะครับ นะ เดี๋ยวเราเข้า Roblox กัน เป็นชุดเนี่ยนะครับ รอแป๊บสักครู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ กดแชร์ กดไลค์ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้ดูกันด้วยนะครับ นี่ แบบนี้เลย map ชื่อว่า Metaverse Champion Hub ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ map นี่ เข้ากันเลยนะครับ เข้าแบบนี้ พอเข้าแล้วก็ออกกันเลยนะครับ เพราะว่าแบบนี้พอเข้าแล้วก็ออกได้เลย เพราะว่ามันจะได้ของฟรีมา เป็นชุดกับกางเกงนะครับ ชุดกับกางเกงนะ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ นี่ เข้ามาแล้วก็ออกได้เลย เราก็จะได้ของฟรีเข้าทันทีนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะรับของฟรีอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะ แต่ไม่รู้หรือเปล่านะครับว่าผมจะรับไหม จะเป็นเรื่องของในชุดนะนี่ ให้เราเลื่อนมานะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ชุดมาประมาณ 4 ชุดนะครับ เป็นชุดผู้ชายกับผู้ชายแล้วก็ 2 ชุดอีกของผู้หญิงนะครับ นี่กางเกงก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวดูนะครับ ในเรื่องของกางเกงก็จะมี 4 ตัวเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ 4 ตัวเนาะ เดี๋ยวเราไปรับของฟรีชิ้นหนึ่ง ถ้าปิดคลิปคือมันจะสั้นนะ คลิปเนี้ย ใช่ไหม ของฟรีที่ผมจะไปรับเป็นของฟรีอะไรนะ แบบนี้ไง ผมจะสอนอย่างละเอียดนะครับ ให้ทุกคนฟังนะครับ ฟังนะ ฟัง แบบซันซิลแฮร์แคร์เล็บ แล็บนะรอแล็บ ผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เราว่าไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ไงบ้านผม พอให้ทุกคนหาที่ก่อนนะครับ ให้ทุกคนหาที่ก่อน ที่สร้างบ้านนะแล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับ ของผมที่ของผมมันเดินก็เพราะว่าเกมมันบั๊กเนาะ ของทุกคนที่มันพุ่งเนี่ยมันเป็นเกมแบบไม่บั๊กนะ ของผมมันบั๊กครับ พอถึงแล้วนะครับให้ทุกคน อันดับแรกเลย ทุกคนมีเงินใช่ไหมทุกคนต้องไปกดเงินตรงนี้ก่อนนะ นี่ เดี๋ยวผมมันยังไม่โหลดเลยทุกคน ผมมันยังไม่โหลดนะฮะ ผมออกเกมเข้าใหม่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ที่ผมต้องออกเกมเข้าใหม่ เกมมันบั๊กครับ เดี๋ยวผมตัดตอนเล่นเกมเลยก็แล้วกัน ตอนนี้ผมก็เข้าแมปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ให้เราเดินเข้าไปตามลูกศรที่มันบอกนะฮะ นี่ เดินไปเลย มันก็จะพุ่งให้เนี่ยโอ้โหอย่างแรง มาพอถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคน ให้ทุกคนเนี่ย ถ้าทุกคนมีเงินผมก็จะไม่ได้นะ ให้ไปกดเงินตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเงินมีเยอะ ให้มาคุยกับคนนี้นะครับ คุยกับคนนี้นะ อัพเลเวลเขาเงินเท่าไหร่เราก็ต้องอัพเลเวลไปเรื่อยๆครับ อัพไปเรื่อยๆครับ อัพเลเวลตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ย้ำนะครับ อัพไปเรื่อยๆ แล้วทุกคนก็เก็บเงินมาสร้างพวกตึกพวกนี้นะครับ จนครบนะ แนะนำนะครับให้สร้างตึกครบ ทุกคนก็จะได้ของฟรีมาประมาณ 3 หรือ 4 ชิ้นนี่แหละ น่าจะ 3 ชิ้นแหละครับ เนี่ย ผมสร้างถึงประมาณตึกตรงตึกสีฟ้าตรงเนี้ยก็ได้ของฟรีมาแล้วครับ เนี่ยผมสร้างตรงตึกสีฟ้าตรงเนี้ยผมก็ได้ของฟรีมาแล้ว ของฟรีที่จะได้เหรอเดี๋ยวผม อ๋อนะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวของฟรีที่จะได้เนี่ยจะเป็นผมสีชมพูกับ หูฟังสีชมพูแล้วก็ปีกผีเสื้อสีชมพูแล้วเราออกไปดูกันเลยนะครับ ตัดภาพไปเลยนะตอนนี้ผมเข้ามาในอวตารแล้วนะครับทุกคน กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ACCESSORIES นะต่อไปเราก็มากดตรงนี้นะ นี่ไงอันนี้ได้หูฟังได้แล้ว นี่ครับหูฟังพอใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เฟี้ยวจ้าดอะเนาะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นประมาณอันนี้ครับ ผมนะเรื่องผมสีชมพูมีกิฟต์ด้วย บอกเลยโคตรเท่ครับทุกคน ไหนๆนี่นะครับก็จะเป็นผมสีชมพูประมาณนี้ นี่จะมีกิฟต์ให้ด้วยนะครับ ชิ้นที่สามนะ ชิ้นที่สามก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ปีกสีชมพู นี่ปีกผีเสื้อสีชมพูสวยงามมากเลยครับ นี่ ก็จบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงคลิปของฟรีอีกช่วงนี้ผมจะเน้นทำคลิปพวกลงของฟรีนะครับ คลิปหน้าของฟรีก็จะเป็นอันนี้ครับ นี่นะครับจะเป็นออร่าแบบนี้นะของฟรีชิ้นต่อไปนี่ จะเป็นออร่าสีทองนะ สวยมากเนี่ยทุกคนดูดิ ออร่าสีทองนะ นี่ นะครับ ก็จบเพียงแค่นี้แล้วนะครับบ๊ายบาย